สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว วันนี้พาพี่น้องมาชม การประดับตกแต่งป้าย ในงานมุทิตาจิต ที่โรงเรียนไตรมิตรนะครับ นำโดยคุณครูสมัยธงศรีนะครับ และ เด็กๆมาร่วม จัด ตกแต่ง ป้าย ถ่ายรูปนะครับ จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ วัน ตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะประดับดอกไม้นะครับเรา เอาก้อนโอเอซิสผูกไว้แล้ว นอกจากรับประดับตกแต่ง ป้ายต่างๆในงานพิธีต่างๆนะครับก็ยังรับเป็นพิธีกร ทั้งงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับทุกงานนะครับติดต่อได้นะครับ หรือต้องการให้ไปประดับตกแต่ง ในงานบุญงานบวชของท่านนะครับงานแต่ง ก็ติดต่อได้นะครับที่ โรงเรียนไตรมิตรอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเกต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  นักเรียนหญิงก็ฝีมือเยอะแยะนะครับใช่ย่อยที่ไหนนะครับ นำโดย กุมาริน พานทองแท้ และ อะไรนะอภิชยาพิพักษ์อะไรชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อ อะไรนามสกุลพิพักษ์
ไม่รู้ว่านามสกุลพิพักษ์ก็บอก
ให้รู้แค่นามสกุลพิพักษ์นะครับไม่มีชื่อนะครับ คนไม่มีชื่อ นะครับ เป็นเขมรอพยพเข้ามายังไม่มีชื่อ เสียบยาวมันถึงจะอยู่เสียบให้มันทะลุ เสียบให้ทะลุออกไป ถ้างั้นมันจะไม่อยู่ เสียบให้มันทะลุ มันทะลุไหม ถ้าไม่ทะลุก็เสียบตามรูของไอ้ไม้อะ ถ้าเรากาวติดไม่อยู่เลย
ใบตองใบตำลึงไหม เจ๊ไปใบตำลึง